วันนี้เรามาพบกับน้องโยชิ นางในฝันของหนุ่มๆหลายๆคน
เทคยาคุมอย่างเงี้ยมันเทคยา
เฮ้ยถึงขนาดต้องกินยาคุมน้องเขาเป็นอะไรวะเนี่ยถามคำถามที่ทุกคนอยากรู้เจาะให้ลึกสุดๆหลังจากนั้นเราก็จะยัดเยียดเกมให้น้องเขาเล่นถึงแม้เขาจะงงก็ตาม
คุม
แล้วเรามาดูกันว่าความน่ารักของน้องโยชินั้นจะสามารถเอาชนะเกมของเราได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ชื่อโยชินะคะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนโยเป็นคนชอบพูดคุยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ติด social network มาก ไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็นไลน์อินสตาแกรมนะคะ
และตอนนี้น้องโยชิมีคน follow เยอะป่ะฮะ
ก็มีคนก็เริ่มเข้ามาติดตามเราเรื่อยๆค่ะ เหมือนไลค์มันก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ให้เราโพสต์รูปโพสต์วิดีโออะไรเงี้ย
โอ้น่ารักอย่างเงี้ยเคยผ่านการประกวดอะไรมาก่อนเปล่าอ่ะ
ก้าวกลัดนะคะรายการหัวโปกก็ทาเลนอันนั้นก็
หัวโปก
คว้ารางวัลชนะเลิศมาเหมือนกันค่ะ
แบบว่าน้องเป็นสาวประเภทสองเงี้ยนะทางครอบครัวน้องอ่ะว่าไงบ้างป่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรคุณพ่อยอมรับได้หมดนะคะขอแค่อย่าทิ้งการเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วเป็นคนดีของสังคมก็พอ
เย็ดเคสเป๊กหนุ่มๆน้องโยชิเป็นไงฮะ
ต้องสูงใช่ล่ำๆขาวๆหน่อยตีแล้วก็ชอบผู้ชายดัดฟันค่ะ
กูหมดสิทธิ์ตั้งแต่ข้อแรกไหนลองยกตัวอย่างสิครับผู้ชายแบบที่น้องชอบมีคนไหน
ชอบพี่โป๊ปค่ะ เพราะว่าอุ้ยแบบว่าดูแล้วฟินแบบอุ้ยนี่ของฉันนะอะไรเงี้ย
ระวังโดนตีตานะน้องผ่านงานโฆษณาอะไรมาบ้างปะ
เคยมีถ่ายแบบค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ของยาลดน้ำหนักภาพยนตร์เรื่องแอปเลิฟนะคะ
โอ้ เย่โคตรเจ๋งอ่ะแล้วแบบนี้น้องดูแลตัวเองไงฮะ
โยคิดว่าการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญ ตอนเด็กๆตอนที่มีสระว่ายน้ำเนี่ยว่ายแบบว่ายจนซิกแพคขึ้นอย่างเงี้ยอุ้ยแบบกล้ามแบบเหมือนตอนแรกอุ้ยมีนมหรือเปล่าแต่ไม่ใช่มันเป็นกล้ามหน้าอก
เด็ดเท่
<laughs> เราก็เริ่ม take ยาคุมอย่างเงี้ยมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ค่อยๆหายไปไม่งั้นก็คงเป็นผู้ชายในฝันของตัวเองอะนะคะ
เหมือนหญิงขนาดเนี้ยเคยมีคนเดินเข้ามาทักบ้างไหมว่าเราเหมือนกระเทยหรือว่ายังไงอะไรแบบนี้ฮะ
มีนะคะเราเป็นกระเทยหรือเปล่าทำไมตัวสูงจังแต่ก็บางทีก็มีคนทะเลาะกันอุ๊ยใช่ว่ากระเทยใช่ว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขำมันเป็นเรื่องที่ตลกมาก
เฮ้ยอย่าย้ำ น้องสาวมีแฟนยังจ๊ะ
จริงๆเราไม่มีนะคะ
เอาแล้วไงชีวิตกูมีความหวังแล้วเฮ้ย
มีคนคุยเหมือนแบบไม่มีคนจริงใจกับเราจริงๆ
อันเราวันนี้พี่มีเกมมาให้น้องเล่นนะเป็นเกมสำหรับคนสวยเท่านั้นนะน้องนะเสื้อฮะเพราะเริ่มตกปลากันเลย นี่มันยังแค่เริ่มต้น โชก หัวเราะยังกันได้ปอร์เช่จากอิชิตัน นั่นไงเริ่มมาก็ได้ของดีว้ายน่ารักเราจะเอาคนนี้ เฮ้ยถ้าดวงดีขนาดนี้ขอเลขหวยหน่อยเด้เฮ้ย เรียบร้อยแล้วโอ้โหน้องโยชิก็สวยตลอดเวลาอยู่แล้วน้องโยชิของพี่ ไอตัวเนี้ยเนี่ยออกยังไงมาก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆ 2,000 ที่ติดอยู่ที่นมมันเนี่ยแม่เมื่อมาเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยดูข้างซ้ายเนี่ยยังไงก็วินทางขวานี่เฟลล้วนๆตัวอะไรก็ไม่รู้
ค่ะก็ผลงานตอนนี้ก็ถ่ายภาพยนตร์อยู่นะคะก็เดี๋ยวเสร็จก็ติดตามกันเนาะ
แน่นอนจ้ะรอบปฐมทัศน์แต่ที่จะไป
ส่วนคนที่ติดตามโยอยู่นะคะก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยเนาะก็เป็นกำลังใจให้โยด้วยนะคะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะ
ค่ะ ก ดเดี๋ยวนี้กดเดี๋ยวนี้กดให้ 5 ทีเลยกด100ทีก็ได้เนี่ยตอนนี้กดเลยกด
เยอะๆโอเคไหมคะค่ะ ก็โยก็รักคนติดตามของโยทุกคนนะคะ
อย่าลืมรักพี่ด้วยนะ
ค่ะบ๊ายบาย
รักทุกคนจุ๊บจุ๊บ
รักทุกคน
<laughs>
ขอโฆษณาช่วยกันทำมาหากินนิดหนึ่งคลิปนี้สนับสนุนโดยเกม Fantasy Frontier เกมที่ระบบตกปลาไม่ได้แค่ปลามันยังมีเสื้อผ้าและเงินและไอเทมอีกต่างหากอย่าลืมใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องโยชิด้วยนะครับบ๊ายบาย